ตกกระเทินว่าได้เฮียนแล้วสิเฮียนหมดสู่ซองเฮียนให้เพิ่นได้ยองหมดถ้วนคู่สู่แนว สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกลูกศิษย์พี่นิทุกทุกคนค่ะ มื้อนี้มาอีกแล้วนะคะ เสียงแจ้วแจ้วนะคะพี่ละนั่งอยู่ทั้งพี่ละทั้งอุดรขอนแก่นพี่ละนะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คิดฮอดคิดถึงนะคะ พี่นี่ก็มาหาคือเก่านะคะ มาด้วยความคิดฮอดนะคะ มื้อนี้นะคะ เอาของห้องมาวินเบสนะคะ มาฝากมาตอนนะคะ มาแบ่งปันนะคะ อยากเข้าห้องกับพี่นี่กะทัก ไอ ดี แอดมนนะแอดมนตรานะคะหนึ่งเก้าเจ็ดห้าหรือหรือพี่นินะคะเอ่อหนูนี้หนึ่งห้าเจ็ดนะคะ เดี๋ยวพี่นิจะให้ลิงก์เอ่อให้เอ่อ ไอ ดี อีกที่หนึ่งเนาะมือนี้ว่าเป็นสีติดติดแน่จักหน่อยนะคะ <laughs> เมื่อวานนี้วันพระนะคะ เกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ <coughs> ค่ะ ขอโทษสมาชิกนะคะ ที่พี่นี้มามือเว้นมือสองมือมาเทื่อนึงนะคะ มันใกล้สิออกพรรษาแล้วนะคะ มันก็สิยากจักหน่อยเนาะก็สิพยายามนะคะ ถ้าว่างพี่นี้ก็สิฟ้าวนะคะฟ้าวออกมาให้มาตอนนะคะ เอามาฝากมาตอนสมาชิกทุกๆคนนะคะนอกพี่นี่เป็นคนมักคำผญาพี่นี่เป็นคนอีสาน พี่นี่เป็นคนบ้านนอกคอกนาเพิ่นว่านะคะ แต่พี่นี่ภูมิใจนะที่พี่นี่เกิดมาเป็นคนอีสานนะคะ เกิดมาเป็นคนไทยมือนี้นะคะ มาเรื่อง <laughs> ถิ่นฐานบ้านเกิดแน่จักหน่อยนะคะคำเว้าคำสอนเพิ่นเว้ามันแม่นอีหลีเด้อค่ะ ตกกระเทินว่าได้เฮียนแล้วสิเฮียนหมดสู่ซองเฮียนให้เพิ่นได้ย่องหมดถ้วนคู่สู่แนว มันแม่นอีหลีเด้เฮาเรียนแล้วเฮาต้องเรียนให้จบ เรียนให้ได้ เรียนให้ดีเฮ็ดให้ดีค่ะเฮ็ดแล้วคืออิหยังเฮ็ดให้สุดแม่นบ่เฮ็ดให้สุด ถ้าเจ้าสิเรียนเจ้าต้องเรียนให้ได้ดี ถ้าเจ้าสิเพิ่นอิหยังอะประมาณว่า ดีดีให้สุดนะคะ ดีดีให้ถึงหม้องนะคะเฮ็ดให้มันหมดซุอย่างโลดเฮ็ดจนว่าเพิ่นว่าป๊าดมันคือเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ แต่ประมาณนี้นะคะอ่ะมาเข้าเรื่องของเฮานะคะพี่นี่เอาห้องมาวินเบสนะคะ มาวินเบสนี่ ตามที่พี่นี่เบิ่งช่วงนี้นะคะเล่นง่ายกว่าทุกเว็บนะเลขนิ่งนะบ่ได้โฆษณามาบ่ได้ค่าโฆษณาอิหยังนะคะแต่พี่นี่อยากให้สมาชิกลูกศิษย์พี่นี่ถอนนะอีหลีลองไปเบิ่งนะคะ แล้วสูตรที่พี่นี่จะให้มื้อนี้นะคะ พี่นี่จะใช้เอ่อรูดสิบเก้าประตูบนล่าง เอามารูดสิบเก้าประตูบนล่างมันสิเป็นอย่างเป็นจังใดนะคะ บางคนบอกว่าพี่นี่ทุนการการรูดสิบเก้าประตูเนี่ยใส่ทุนสูงแม่นค่ะ แต่ถ้ามันเด้งเล่นสองรอบสามรอบได้เราเซาเด้อค่ะ แต่ส่วนมากพวกเขาจะบ่เซากันนะคะเนาะมื้อนี้พี่นี่มีสอนเด้มื้อนี้เมื่อวานนี้วันศุกร์พี่นี่บ่ได้สอนพี่นี่ เอ่อติดวันพระพี่นีบ่ได้สอนมื้อนี้พี่นีสอนนะคะสองทุ่มมื้อนี้ลูกศิษย์พี่นีนะคะที่เข้าไปในห้องเรียนแล้วนะคะเข้าไปในห้องเรียนแล้วถ่ายพี่นีเด้อสองทุ่มพอกันมื้อนี้แน่นอนค่ะบ่มีพลาดผิดพลาดแน่นอนค่ะมื้อนี้พอกันแน่นอนนะคะผู้ใดอยากเข้าห้องหรือว่าอยากเรียนกับพี่นีมื้อแลงก็ทักแอดมนตาได้เลยนะคะทัก ไอ ดี ไปเลยนะคะค่าครูอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นนะคะบ่เกินนั้นบ่แม่นพี่นีแน่นอนนะคะเนาะจะเข้าห้องเข้ากลุ่มก็ทักแอดมนตาได้ทักพี่นีได้นะคะมาเว้าหลายยายห่างมันสิโดนมันสิคำนะคะ สูตรสิบรูดเอ่อสิบเก้าประตูบนล่างเนี่ยสูตรนี้พี่นิสอนอยู่นะพี่นิสอนอยู่ในห้องเรียนค่ะ อันนี้รูดสิบเก้าประตูนะคะ สามารถรูดบนอย่างเดียวก็ได้รูดล่างอย่างเดียวก็ได้นะคะแต่พี่นิจะ อันนี้ให้เป็นรูดบนล่างไปก่อนนะคะเอาเป็นรูดบนล่างไปก่อนเนาะแบบนี้นะคะ ใส่แบบใดคะ ใส่ตัวเลขที่มันออกไปแล้วเทสสูตรก่อน สี่ห้าหกรอบ ถ้ามันไหล ให้เอาไปรูดสิบเก้าประตูบนล่าง นะคะหรือเอามาเจาะได้ เลขสองตัวสามารถเอาไปเจาะเป็นเลขหกชุดได้เป็นเลขสิบชุดได้ผู้ใดบ่เก่งเอาไปเจาะเป็นเลขสิบห้าชุดก็ได้ แล้วแต่ ความสามารถแต่ละคนบ่เท่ากันนะคะพี่นี้ใส่เนี่ยค่ะ สามตัวบนนะคะ คูณด้วย หนึ่ง สอง เก้า กดเปอร์เซ็นต์ นะสูตรนี้ใส่ได้ทุกเว็บอีหลีนะคะสูตรนี้ใส่ได้ทุกเว็บอีหลีนะ มาค่ะมาลองเบิ่งว่ามันจะเข้าจากรอบหลุดจากรอบนะคะ มันเป็นแนวทางนะคะเป็นแนวทาง ความเสี่ยงนะคะ ความเสี่ยงการเล่นมันมีความเสี่ยงทุกทุกทุกอย่างนั่นแหละเพียงแต่ว่าการลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงการเล่นก็มีความเสี่ยงอิหยังก็สร้างขึ้นอยู่ที่กับกับตัวเราเองว่าเราจะเราจะเลือกเล่นแบบใดเราจะเลือกเฮ็ดแบบใด คือเราเลือกขายของค่ะเราจะเลือกขายแบบใดลูกค้าค่อยจะติดนะคะมาค่ะ ใส่สามตัวบนนะคะ คูณด้วยหนึ่งสองเก้านะคะนี่ หนึ่งสองเก้านี่เป็นสูตรคงที่นะคะ เป็นตัวเลขคงที่ นะคะ จับมาเลยค่ะหก เก้าหก แบบนี้ก็ได้ไปเห็น เครื่องคิดเลขพี่นี่เนาะ ใส่เครื่องคิดเลขนะคะ หกเก้าหกคูณด้วยหนึ่งสองเก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใส่ระหว่างจุดนะคะใช้ระหว่างจุดนะสูตรนี้ใส่ระหว่างจุดนะคะ ได้เจ็ด จุดแปดค่ะ เอามารูดสิบเก้าประตูบนล่างกดสองตัวบนสองตัวล่างแล้วก็รูดสิบเก้าประตูกดเลขสองตัวเข้าไปเจ็ดกับแปดนะคะรอบนี้เป็นไงคะเห็นปะคะแปดมา ในหนึ่งเด้ง อ่ะต่อไปค่ะจับ ศูนย์ไม่มีค่านะคะเอาแค่ ซี ซี มานะคะ สี่ คูณด้วยหนึ่ง สอง เก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะ พี่นี้ได้หกเจ็ดค่ะ ใส่ลงไปเลยเลขสองหลัก ได้เลขสองหลักสองหลักนะคะสองหลัก เลขสองหลักเอามารูดสิบเก้าประตูบนล่างนะคะ หกเจ็ดรอบนี้เป็นไงคะเห็นไหมคะเจ็ดมาบนแล้วเจ็ดมาล่างนี่ได้สองเด้งแล้วเนี่ย เนี่ยเขาเล่นสองรอบเขาได้เงินละ เซา นะคะถ้ามันเด้งได้เงินไว้นะคะ อยู่ที่ทุนเขาจะของพร้อมนะคะอ้าวต่อไปนะคะอันนี้มันได้แล้วนะ เก้าเจ็ดศูนย์ค่ะคูณด้วยหนึ่งสองเก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่นี้ได้หนึ่งสาม หนึ่งจุดสาม เป็นไงคะ นี่เห็นปะมันมาได้อีกหนึ่งเด้ง ให้เบิ่งว่าเฮาได้แล้วให้เฮาหยุดนะคะอย่าเพลินนะคะถ้าเฮาเพลินมันจะเสียเฮาบ่รู้ว่ารอบต่อไปมันจะเข้าหรือมันจะหลุดนะคะมามาต่อไปค่ะ จับห้าห้าเจ็ดค่ะห้าห้าเจ็ดเนาะคูณด้วยหนึ่งสองเก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะพี่นี้ได้แปดห้านี่ แปดห้า เป็นไงคะ นี่บอกหลุดแล้วเห็นบ่ เป่าอยู่แมปแมปเห็นป่ะคะนี่ เขาบ่รู้ว่ามันจะหลุดเขาหลุดไปเขาเสียตังค์นะ อ้าวต่อไปค่ะ จับสองศูนย์หกค่ะสองศูนย์หกมาคูณด้วย หนึ่งสองเก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะ พี่นี่ได้หาเจ็ด ถ้าเขารูดสิบเก้าประตูห้าเจ็ดมันหลุดนะคะแต่ถ้าเราวิ่งบนรูดล่างอีกสูตรหนึ่งนะคะวิ่งบนรูดล่าง ได้หานะคะแต่นี่หลุดเพราะว่าพี่นี่ใส่หลุดนะคะ อ้าวต่อไปค่ะห้าสามศูนย์ คูณด้วยหนึ่งสองเก้า ที่นี่ได้สามเจ็ดค่ะ หลุดหยุดดูหลุดหยุดดู พอเขาเล่นปุ๊บ เขาจะทบถูกบ่ ถ้าเขาทบบังเอิญว่าเขาทบ มันเด้งเป็นไงคะนี่ รอบเดียวก็พอแล้วนะคะนี่คือวิธีการแนวทางนะคะการเบิ่งเลขนะคะใครยังเบิ่งบ่เป็น ทักหาพี่นีได้เลยแรงนี่เจอกันสองทุ่ม หนึ่งห้าสี่ค่ะ หนึ่งห้าสี่คูณด้วยหนึ่งสองเก้านะคะ พี่นี่ได้แปดหก เก็ตตามเลยนะคะแปดหกเป็นไงคะหกมาในหนึ่งเด็ก นี่ ต่อไปค่ะสองสามสามสองสามสามคูณด้วยหนึ่งสองเก้ากดเปอร์เซ็นต์ค่ะ พี่นี่ได้ศูนย์ห้าศูนย์จุดห้า เห็นปะคะหามาได้แล้วมาสองแปดห้าเลยนะ อ่าต่อไปค่ะ รอบสุดท้าย สองแปดห้าคูณด้วยหนึ่งสองเก้าเพราะพี่นี่อัดคลิปอยู่เลขตอนนี้เลขมันกำลังไหลเนาะ พี่นี่ได้เจ็ดหกค่ะ เจ็ดหกรอบนี้ได้ได้ตัวใดออกตัวใดรอบนี้มันออก เดี๋ยวพี่นี่เบิ่งก่อน มาวินรอบที่สี่สิบสี่ เนี่ยค่ะมาวิน อันนี้ห้องพี่นี่เปิดใหม่นะคะ อันนี้สีมุกดาพารวยนี่เป็นห้องที่เปิดใหม่นะคะ เปิดใหม่เพราะว่าอย่างห้องห้องเก่าพี่นี่เอ่อ เอ่อลบนี่ไปนะคะ เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่อง เรื่องเอ่อบอร์ดนะคะ แล้วทีนี้เรื่องใหญ่ตัวนี้มานะคะ เห็นปะ เจ็ดศูนย์หก สองเก้า เจ็ด สองหกอ๋อเจ็ดศูนย์หก นะคะ สองเก้า เห็นปะคะ เนี่ยลากแตกพร้อม ถ้าเขาวิ่งบนรูดล่าง ถ้าเขาว่าอยากรูดบนเขาวิ่งบนรูดล่างได้สองเด้งนะคะ เนี่ยลากแตกด้วยนะคะนี่ลากแตก มันมาเจ็ดศูนย์หกนะคะ จับเลขสองตัวมาลากลากแบบใดบางคนบอกว่าเข้าใจพี่นี่ลากแบบใด อ่ะพี่นี่จะลากให้เบิงนะคะ นี่จะลากให้เบิงจับเจ็ดหกนะคะยกตัวอย่างนะคะเจ็ดหก มานะคะแล้วก็มาแยกแยกล่างค่ะ เจ็ด หกศูนย์ เจ็ด หกหนึ่งอ่าเจ็ดหกสอง เจ็ดหกสาม เจ็ดหกสี่นะคะ แล้วก็เจ็ดหกห้า เจ็ดหก หกเจ็ดหกแปด เจ็ดหกอ่าหกหกเก้า เป็นเลขแก๊กชุดค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ้าวเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเออเจ็ดสองเจ็ดหกศูนย์เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกสองเจ็ดหกสามเจ็ดหกสี่เจ็ดหกห้าเจ็ดหกหกเจ็ดหกเจ็ดอ่าเจ็ดหกเจ็ดก่อน เจ็ดหกแปดแล้วก็เจ็ดหกเก้านะคะ แล้วทีนี้เขาก็มาเบิ่งว่าเขาลูดเวลาเขาเล่นเขาเล่นมาได้กดสามตัวบนกดสามตัวบน กด สามตัวกลับ เป็นเลขหกประตูค่ะ มันจะมาตัวใดก็สร้างเขาจะได้เงินทันทีอันนี้อันนี้หกบาทหนึ่งบาทต่อหกบาท นี่นะคะหนึ่งเนี่ยหนึ่งชุดต่อหกบาทเนี่ยหนึ่งชุดต่อหกบาทรวมแล้วเป็นทุนทั้งหมดห้าสิบสี่บาท เนี่ยค่ะ ถ้ามันเข้ามันจะเข้าตัวนี้มันปะ มันก็จะเป็นเลขหกประตู เขาจะได้กำไรเท่าไหร่เขาได้เจ็ดร้อยห้าสิบมันปะ ลบด้วยห้าสิบสี่อ่ะ ลบด้วยห้าสิบสี่บาทเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยห้าสิบลบเลยตั้งเลยค่ะลบด้วยห้าสิบสี่บาท เก้าร้อยหกสิบ เออหกร้อยเก้า หกร้อยเก้าสิบหกบาท เจ็ดร้อยห้าสิบนั่นปะคะลบด้วย ห้าสิบสี่บาท เราได้กำไรเท่าไหร่คะหกร้อยเก้าสิบหกบาท นี่ หาค่าปลาทูได้แล้วค่ะนี่ รอบเดียว ขึ้นอยู่ว่าเฮาสังเกตเลขเป็นบอแค่นั้นนะคะเนาะอันนี้เป็นแนวทางนะคะพี่นี้ก็ฝากนะคะฝากนะคะฝากทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะฝากช่องนาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะนี่นาคาพารวยสูตรหวยฟรีนะคะแบ่งปันฟรีค่ะมื้อนี้พี่นี้มาด้วยห้องมาวินเบสนะคะ มาวินเบสสนใจนะคะสนใจทักแอดมนตาได้เลยนะคะนี่พี่นี้จะให้ ไอ ดี ไว้ นะคะแอดมนตาแล้วก็พี่นี้นะคะอันนี้พี่นี้เนาะอันนี้แอดมนตานะคะอ๋อพี่นี้กับแอดมนตาคนละคนนะคะ แอดมนตาเป็นน้องสาวนะคะ พี่นี้เป็นพี่สาวค่ะนะคนละคนนะคะพอบางคนทักไปทักผิดทักถือ <laughs> ว่าเป็นอย่างนะคะหักแพงกันคือเก่านะคะฝากนะคะพี่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดกระดิ่งกดกระดิ่งไว้ค่ะกดติดตามพี่นี้ไว้เด้อเวลาพี่นี้ปล่อยสูตรพี่นี้อยากจะบอกว่าสูตรที่พี่นี้ให้มาเป็นแนวทาง แต่ทำเลขมันไหลโอ้บ่ต้องไปหาอย่างอื่นนะคะเงินทองอยู่ในเนี่ยค่ะ เพียงแต่ว่าเราเบิ่งตัวเลขเป็นเนาะให้ทุกคน โชคดีมันมานเล่นเหล้าให้จุดให้รู้จักเซานะคะแล้วเราก็สิได้มีกินมีใช้ไปเรื่อยๆนะคะเนาะมันเป็น อาชีพสีเทาค่ะเนาะฝาก สมาชิกลูกศิษย์พี่นิทุกทุกคนค่ะพบกันใหม่ค่ะคลิปหน้าสวัสดีค่ะ